สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังที่องค์กรของท่านผู้ฟังเองมีการใช้ Platform หรือซอฟต์แวร์ทางด้าน HR กันบ้างหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าในยุคนี้คงน้อยองค์กรเนาะที่ไม่ได้ใช้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็มักจะต้องมีการนำเอาโปรแกรมทางด้าน HR ไม่ว่าจะเป็น Payroll อันนี้น่าจะเป็นจุดแรกเลยที่อาจจะต้องมีอยู่ จะเป็นเรื่องของ Platform ทางด้าน การบริหารผลงาน การประเมินผลงานนะครับ บางแห่งก็จะมีเรื่องของระบบ HRIS ที่ไปผูกกับเรื่องของ competency เรื่องของการ develop หรือการพัฒนาพนักงาน ให้พนักงานสามารถที่จะเข้าไป trace เข้าไป track เรื่องของความก้าวหน้าของตัวเองในการที่จะพัฒนาไปผูกกับ career path ของตัวเองว่าอีกกี่ปีที่จะมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเราวางแผนตัวเองให้ได้รับการพัฒนาอะไรไปบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ปัจจุบันระบบพวกนี้ก็มักจะมีตัว Platform มีโปรแกรมเข้ามา บางองค์กรเนี่ยเคยคุยกับผู้บริหารนะครับ เขาก็บอกเนี่ยผมมีโปรแกรม HR มันเลยทำให้ผมมีระบบ HR ผมก็เอ๊ะ จริงหรือเปล่า โปรแกรม HR ทำให้เขามีระบบ HR ที่ดีด้วยนะครับ เขาจะบอกตอนนี้ผมมีระบบ HR ที่ดีแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมมีเอาโปรแกรมดีๆมาใช้ แปลว่าเราจะมีระบบ HR ที่ดี ผมกลับมองว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะฮะ เพราะว่าหลายครั้งทีเดียวที่ได้เคยเข้าไปประสบด้วยตัวเองนะฮะในองค์กรต่างๆ ที่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ สิ่งที่เจอคือเขามีโปรแกรมอันทันสมัยมากนะฮะในเรื่องของระบบ HR ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การประเมินผลงานใช้ KPI ชัดเจนมี competency วางไว้ระบบเดินได้หมด เปิดระบบประเมินกันไปในระบบ feedback กันในระบบนะบางองค์กรก็มีระบบการทำ training มี e-learning ซึ่งมันดีมากนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเอ๊ะทำไม HR ในบริษัทก็ยังคงลุ่มๆดอนๆนะ มุมมองของพนักงานเอง engagement ของพนักงานเอง หรือแม้กระทั่งผลลัพธ์จากการใช้ Platform เหล่านั้นเองเนี่ยมันกลับไม่ได้ตามเจตนารมณ์ของงาน HR จริงๆ ตัวอย่างที่เจอเยอะมากนะครับ ที่อาจจะเป็น Platform ที่เริ่มนิยม แต่ภาพของผลลัพธ์มันอาจจะสวนทางกันก็คือเรื่องของระบบการประเมินผลงานนี่แหละ หรือในบาง Platform เขาเรียกว่า performance management system กันไปแล้วนะครับ โปรแกรมหรือ Platform เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเสมอเลยก็คือตัวโปรแกรมมาดีมาก นะเพราะอะไรเพราะตัวโปรแกรมมันถูกออกแบบมาให้ใส่สิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว ดังนั้นมันถูกบังคับว่าเราจะต้องมี KPI ต้องมีตัวเลขเป้าหมาย แต่ไอ้ KPI กับตัวเลขเป้าหมายที่ Manager ใส่เข้าไปเนี่ย มันใช่ไหมอ่ะ มันเป็น KPI มันเป็นตัวเลขเป้าหมายที่ถูกต้องใช่ไหม รวมถึง competency ที่ใส่เข้าไปเวลาประเมิน Manager มองลูกน้องบนพื้นฐานของพฤติกรรมที่เขาแสดงออกจริง ๆ หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วมอง competency เป็นแค่เพียงส่วนที่เป็นคะแนนช่วย เพราะว่าอะไร เพราะ KPI มันตรงไปตรงมาแล้วมันช่วยไม่ได้แล้ว ถูกไหมฮะ พอถึงเวลาประเมินอ้าวมาช่วยในมุม competency แล้วกันทำให้คะแนนพนักงานมันเฟ้อขึ้นมาเลย เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ Platform ให้ดียังไง ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงระบบบริหารผลงานขององค์กรได้เลย เพราะอะไรฮะเพราะสาเหตุของปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ระบบละ สาเหตุของปัญหามันอยู่ที่ตัวคนใช้อะ ดังนั้นด้วยเครื่องมือ Platform ทั้งหลายที่เราเอาเข้ามาใช้ในมุมของงาน HR นะครับ ท่านเองคงต้องมั่นใจก่อนนะฮะว่าระบบ HR ของเราอ่ะก่อนใช้ Platform เนี่ยแนวคิดของคนใช้งาน วิธีการคิดวิธีการบริหารจัดการมันไปในทางที่ถูกต้องแล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ Platform ทางด้าน IT ที่เข้ามาเนี่ยมันสามารถจะส่งเสริมทำให้เกิดความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะฮะมันจะทำให้เราโอ้โหแบบไปอย่างเร็วมาก แต่ถ้ามุมมองของผู้จัดการกับระบบ HR ยังไม่ถูกต้อง ไอ้ Platform ที่เราซื้อมาใช้มันก็จะไม่ถูกต้องตามไปด้วยเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการประเมินผลเนี่ยมันเป็นปัญหาแทบจะทุกแห่งเลยครับ ถึงเวลานายอาจจะบอกว่าเรามี KPI ละเดี๋ยวมันจะแก้ A ยกฝ่ายได้ สุดท้ายมันก็แก้ไม่ได้ เพราะว่าคนที่เอาไปใช้งานไปหยอดเป้าหมายให้มันต่ำลงอะฮะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่เอาเป้าหมายไปเชื่อมกับเป้าองค์กรถูกไหมฮะองค์กรร่วงเลยฮะองค์กรนายบางคนบอกองค์กรผมยังไม่ได้ C เลยแต่ทำไมพนักงาน A กันหมด เพราะสุดท้ายแล้วมุมมองแล้วก็ทัศนคติแนวคิดของผู้จัดการที่มีต่อเรื่องผลงานเนี่ยเขาไปมองว่าเขาอยากจะให้รางวัลลูกน้องมากกว่า มันเลยทำให้การตั้งเป้าการดูแลผลงานจริงๆของพนักงานหรือของผู้จัดการคนนั้นเนี่ยมันไปในแบบผิดทางไปเลยอะ เนี่ยเคสแบบเนี้ยท่านเองคงต้องมองเหมือนกัน ตอนนี้มันมีระบบเยอะนะฮะ ระบบการพัฒนาพนักงานก็มี Platform ขึ้นมา มี competency มาผูกกับโปรแกรมต่างๆ คำถามที่ตามมาคือแล้ว manager ล่ะ เขาพิจารณาลูกน้องตัวเองถูกไหมว่าลูกน้องตัวเองยังต้องพัฒนาเรื่องอะไร ระบบในแง่ของ HRIS ต่างๆ เวลากรอกข้อมูล บางแห่งผมก็ยังเห็นเลยนะฮะว่าข้อมูลที่กรอกเนี่ยมันยังไม่ครบถ้วน ประเด็นที่จะเอามาฝากกันในวันนี้ก็คือเรื่องของโปรแกรมหรือ Platform พวกนี้ครับ ก่อนที่ท่านจะหยิบเอามาใช้เนี่ยคงต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจนก่อนนะฮะว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้เพื่ออะไร แล้ว manager ของเรามีมุมมองการใช้งานกับระบบ HR ที่ถูกต้องหรือไม่ ไม่งั้นแล้วเราจะเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ มันเหมือนกลายเป็นของเล่นที่เอามาใช้โดยที่ไม่ได้เอา ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ สุดท้ายเรามาเข้าใจผิดว่ามี Platform HR แล้วทำให้ระบบ HR เราดีขึ้น ซึ่งจริงๆมันเป็นความเข้าใจผิดอย่างแรงทีเดียวนะฮะ ระบบ HR จะดีไม่ดีมันไม่อยู่ที่ Platform นะครับ มันอยู่ที่ตัว System อยู่ที่ผู้บริหาร Leader แล้วก็ HR รวมถึง Manager ทุกคนในบริษัทที่จะต้องตกลงแล้วก็เดินไปในทางเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่น่าจะเกิดก่อน เราถึงจะเอา Platform ดีๆเข้ามาใช้ ก็ฝากประเด็นวันนี้สั้นๆไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ